โอ้ยบ่ได้บันทึก <laughs> ถ่ายบ่ได้บันทึกสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน <laughs> ว่าใจเก็บมะม่วงหาวน้ำกันมะม่วงหาวมะนาวโห่แต่ตอนนี้ยังเป็นมะม่วงหาวไอเป็นมะนาวโห่อยู่จ้ะยังไม่เป็นมะม่วงหาว เพราะเขายังไม่ดำเนาะ ถ้าออกสีดำๆเขาเรียกว่ามะม่วงหาวกินแล้วจะง่วงนอน
อ๋อมันงับแบบนี้
เจ้าบ่เห็นนั่นมันเด้อ
โอ้อืม
เออแบบนั้นแหละ นี่ คันเข้าใจเพิ่นนะมันสิดีจังซี่ล่ะ จะเอาหยังบ่มื้อนี้ ยาย
ฮะ
เอาหยังบ่ค่อยเอาโทรศัพท์มาอยู่ดิ
แกนมันได้ล่ะ
นี่เห็นบ่สอยแบบนี้เป็นพวงสิ
เอา
ไม่สอยดีเด้
ใส่ตะกร้าลงตะกร้าเจ้าเห็น
เออลงตะกร้าเลยเออ โอเค เจ๋ง <laughs> เขาจะเอาไปดอง หลายๆเนาะถ้ามันสุกลูกแดงๆช่ำๆแหมที่สุกๆแหมตอนนี้แซ่บได้ยาย
อันงามๆเนี่ย
เออว้า
โอ้ย
<laughs> ล่วง
โอ้
ว่าเป็นหยังเดี๋ยวเจ็บ เอาแค่เอาไปแจกเอาไปแจกยายน้ำยายขังสปา
บ่
เออ
หาแท่งบ่ล่ะ
มันมีประโยชน์เลยนะ
เป็นยา
มีเออ
รักษาโรคมะเร็งนำ
โรคมะเร็งกินแล้วแข็งแรงฟอกเลือดน้ำได้ยายเลือดดีเด้
เออ
กินแล้วบำรุงเลือดไหม
ใส่ลงไปเป็นพวงอีกบัด
กินจักเทื่อว่านางเฝ้าอยู่เนี่ย
ที่กินได้เด้เพิ่นส้ม
โอ้ยเอาแสบได้ล่ะ มันฝนตกใส่มันแสบเด้มันบ่คือตัง
อยากพริกกับไข่กับว่าแต่
ฮะ
หยัง
บักพริก โอ้ยข่อยเหยียบของเจ้าติ sorry sorry เหยียบบักพริกเพิ่นนะ โอ้ย
เอามาเอาหน่วยมันออกข้าง
เหยียบบักพริกเพิ่นเออ sorry เพิ่นปลูกไว้เนาะมาเหยียบของเพิ่นอีกเนาะโอ้ย เอาตั้งคืนให้แล้วเด้อ
เอาไป
เก็บมะม่วงหาว มะนาวโห่จ้าเอาบ่เอาบ่
ตรงไอ้ไอ้หมู่ขอโทษรู้จักหมู่บ้านอะไรสาปะ
อยู่ไสอ่ะบ่
อยู่ไสลูกหมู่บ้านอลิสาอยู่ไส มาริสาหรือหยัง
น่าจะใช่
รู้จักบ่
นะ
หมู่บ้านมาริสา
อ๋อ
ก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
มันอยู่ตรงไหนอ่ะพี่
เขาบอกเข้ามาตรงบ้านยิ่งรักษณ์อะ
บ้านยิ่งรักก็นู่นบ้านยิ่งรักอยู่นู่น
บ้านยังรักเลยไปนู่น เลยเลยเข้าไปอีก
ตรงไหนกัน
เลยสะพานลงไปอีกไปตามโค้งนู่น
ไปเก็บนี่ดอกดอกนี่ก็ห่วงนะเนี่ย
โค้งไปเลย
ฮะ
ดอกอะไรก็ไม่รู้ดอก
โอ้ยไม่หวงเอาไปเลยจ้าเยอะมาก
แคฟาเนี่ย
หวงอะไรอยู่ตรงโพธาลัยเต็มเลยอ่ะไม่เอา
อันนี้ก็กินได้นะเอาไหม
ใจมาก โอ้ยอย่างเยอะเลย
ยังเยอะเลย มันดอกแคป่าก็กินนะแต่ว่ากินไม่ได้เยอะหรอกมันขม แต่อันเนี้ยเริ่มจะกินได้แล้วแต่ก่อนนี้กินใหม่ๆนะโอ้ยกินไม่ได้เลย นี่ได้เป็นพวงเลยจ้าอ่าอ่าโอเค คนสอยเริ่มเก่งแล้ว <laughs> ล้นต่ำเดี๋ยวเก็บเอาบ่เป็นหยัง มันหลายเนาะ มันดกได้ปีนี้ แต่ก่อนนี่ มันสิมีบางพันธุ์มันสิหน่วยใหญ่กว่านี้เด้ยาย
มันแก่มันเฒ่าเลย
โอ้ต้นมันเฒ่าสันบ่มันเลยน้อยหน่อย
ปีมันก็บ่ดก
หลายปีแล้วเนาะตั้งว่าสิบกว่าปีสิบสี่สิบห้าปีแล้วมั้ง มาเด้อพี่น้องกินบักม่วงหาวมะนาวโห่ กินแล้วบ่เฒ่าพร้อมเด้เขาเจ้าว่า แง่ใส่แบบนี้ <laughs> ใส่ไปเลยได้ตะกร้านี่ก็พอแล้วยาย ขอบคุณหลายๆที่ช่วยเหลือกัน <laughs> ทายผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้เด้เนี่ย มันว่าแก้ไอ้ถุงลมโป่งพองนั่นแหมกินแล้วดีเด้ แล้วก็ฟอกเลือดน้ำแล้วก็แก้โรคมะเร็งน้ำแหม แก้โรคมะเร็ง บำรุงเลือดบำรุงเลือดบำรุงลม ก็เลยอยากกินแก้เบาหวานพร้อม แหงกินแต่แนวหวานๆมื้อนั้นข่อยกินแนวหวาน <laughs> ยังมื
ก็เป็นเบาหวาน
อย่านเป็นเบาหวานบ่บ่บ่เคยตรวจจักเทื่อ
นี่แล้วใช่เหรอ
บ่เคยตรวจจักเทื่อแหม โอ้ยสวยไหมจ้านี่นี่นี่
ใช่งาม
ทายอยู่เด้ล่ะยาย มาเด้อผู้ใดอยากได้มาสอยเอาโลด <laughs> หลายโพด จะเอาไปดอง โอ้สวยอ้าย
บ่หล่นแล้วนี่
หับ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  เดี๋ยวค่อยหับ มามา หนีบตรงนี้โลดเนี่ยหนีบหนีบพุ่มนี่โลดเนี่ยหนีบกิ้งนี่โลดยาย เอาอยู่
ใช่นี่เดี๋ยวเราไปหนีบงานนี่เลย
เออ ครับ มีน้ำพร้อมเด้น้ำเงาเงา
เจอหรือยัง
ยังไม่ได้ไป
ถ้าบ้านยิ่งรักเขาไม่ได้อยู่นี่
เขาอยู่ข้างในไปอีก
บ้านยิ่งรักเลยสะพานลงไปอีก อยู่แถวนู้นละมั้งอยู่ในอยู่ตรงนี้ไม่รู้หมู่บ้านนี้ไม่ค่อย
แถวนู้นน่าจะรู้นะแถวบ้านยิ่งรัก
แถวนี้มีแต่ปินสิริ
มาริสา
เขาก็ฝาดอยู่ไงแล้วนี้เขาจะให้มันฝาดบ้านแดง
ใครป้าย่าหรือเปล่า
ใช่
โอ้ยอยู่นั่ น่ะไปตรงโค้งนั่นน่ะยายาที่บ้านเราไอ้นั่นเหรอเขาเขาให้ปิดไอ้
ปักกักตัว
โครงบ้านก้ามปูแหม
ขอ ขอหน่อยนะ
เลยนี่ไปหน่อยนึงพี่เลยเซเว่นที่สองอ่ะไปเลยเดี๋ยวไปทางขวาเรานี่แหละ
โอ้ยเลยไปเกือบถึงนวมินทร์แล้วเนี่ย
โอ้ตายโดนหัว
แต่มาลูกแม่ว่า
นี่เจ้าเอาจริงไงๆโหลดนั่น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  น่าสิพ่อโหลดนั้น
นั่นน่ะเลยตรงนั้นไปทายายาเขาจ้างเท่าไหร่ จ้างป้ามากวาดแทน
รู้ว่าให้มาฝาดไอ้นี่ไงมาชั่วคราวเพราะว่าเขาโดนกักตัว
เขาโดนกักตัวเพราะว่าเขาพูดอยู่หนูก็ไปเอาของกับแกบ่อยอยู่
เขาโดนกักตัวเพราะว่าแกแกอยู่ใกล้คน
ที่พักอยู่ไหน
อยู่ติดกันกับญาติ
ป่วยเหรอ นี่เอานี่ไปกินอาจสิซอยได้เด้เนี่ยเนี่ย โอ้ย นี่แต่มันดำๆมันสิเป็นมะมันสิเป็นมะม่วงพ่อเราจ้ะ
พ่อไป ไปมันดับเขา
พ่อเราจ้าขอบคุณหลายๆ
ใส่พริกเกลือ
เอาไปกินรถ คุณภูมิหนึ่งเก็บ เนี่ยกำลังกำลังกินเลยแบบเนี่ย
อืมตั้ง
แต่บางคนชอบอันสุกๆอันสุกๆเขาเรียกมาไอ้ เขาเรียกมะม่วงไอ้มะนาวโฮไอ้มะม่วงหาว ถ้าดิบๆแบบนี้เขาเรียกมะนาวโฮ กินแล้วบ่ง่วง ตาตื่น
มันเปรี้ยว
เอ้ยแซ่บ แต่ก่อนข่อยกินบ่แซ่บเด้อ กินครั้งแรกแม่
ป้าเจ้าเสียยังมันก็สแกนตรงนี้ให้ก็ได้ตลาดนัดพ่อแก้ว
จักสิเอาหยังแม่มันมีหยังแนว
เขาเข้าสแกนทั้งนั้นเลย
อืม